ด้วยความที่ก๋วยเตี๋ยวไก่แถวบ้านนะคะ ได้ปิดไปหมดแล้ว วันนี้ก็มาถึงในจุดที่ต้องทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระทานเองแล้วนะฮะ คุณพระคุณเจ้า ดูขนาดหม้อนะครับ ก็ยังเป็นแบบคลีนอยู่นะฮะ ใช้ไก่ 2 กิโลครึ่งนะครับ วันนี้เป็นน่องติดสะโพกแล้วก็เลาะหนังออกหมดเลย ดูนะฮะ สู้ชีวิตมากนะครับผม ลุย มาแล้วนะครับวันนี้ พวกเรามาถึงจุดที่ทำก๋วยเตี๋ยวกินกันเองแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังเป็นแบบคลีนอยู่นะคะ นี่คือสะโพกไก่นะคะ ลอกไขมันแล้วก็หนังออกหมดเลยนะครับผม นี่นะคะ ส่วนน่องนะคะ เหลือไว้แต่น้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ นี่นะคะ มะระแบบจุกๆเลยนะครับ มีไชเท้ามีอะไรด้วย ชิมน้ำซุปแล้วก็คือพร้อมเสิร์ฟมากเลยนะครับผม อันนี้เราก็ตุ๋นประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะฮะ คลีนจริงๆครับผม ดูนะครับ หนังไก่แทบไม่เหลือเลยนะครับ <laughs> ค่อยช้อนไขมันออกนิดนึงนะครับ